ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกได้ไปซื้ออาหารมาให้ถุงทองแล้วก็สามสีนะคะ แล้วก็ทรายแมวนะคะ มีขนมแล้วก็อาหารเม็ดนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาถุงทองแล้วก็สามสี ที่ให้ได้มีอาหารดีๆกินนะคะ อาหารเหล่านี้จะได้แบ่งให้น้องแมวจรได้กินด้วยนะคะ คือถ้าสามสีได้กินก็ถุงทองได้กินก็หมายถึงแมวจรหน้าบ้านหลังบ้านน้องก็จะได้กินด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาช่วยเหลืออาหารของน้อง แม่เมตตาให้ตลอดเลยค่ะ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยกิจการงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ นุกก็มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เพราะว่าก็มีแม่นาแม่เกียงนะคะ ที่เมตตานะคะ นุกต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างอย่างหาไม่ได้เลย นุกจะตอบแทนด้วยการเป็นคนดีนะคะ จะเมตตาน้องๆ น้องหมาแมวจร ก็เท่าที่นุกจะทำได้นะคะ นุกเชื่อว่าทำดีต้องได้ดีนะคะ คือถ้าเราทำดีเป็นคนดี เราจะได้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้นุกแล้วก็เมตตาถุงทองเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ที่เมตตาอาหารมาให้น้องหมาก็นุกก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็น้องแมวก็มีนะคะ นุกก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ